เรื่องก็สวัสดีทุกท่านพ่อแม่ทางค่ะทุกท่านเลยฮะ วันนี้รายการทีวี FRAME ทีวี ที่คุณหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะฮะ อันนี้อยู่ในเกมมายคราฟเอาชีวิตรอดที่28นะฮะที่สัญญาไว้ฮะไปขยายห้องลับฮะ มาขยายห้องลับของเรากันฮะ ห้องลับห้องลับห้องลับ ลงไปข้างล่าง ระหว่าง ระหว่าง ขนมแล้วกินขนม ก็ต่อเลย เยอะ แป๊บสักแป๊บขึ้นก่อนสักแป๊บฮะ ขึ้นเอาขึ้นกัน แล้วก็จะไม่ขุดไปเจอรูนั่นไง ถึงจะไม่เจออีกแล้วนะ ขุดกันเลย วาง ขุด โอ้แหละ หนักมาก ขุด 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 แล้วก็ขุด เอาขุดไปเนี่ยขุดทำไมเนี่ย ที่มีห้องใหญ่กันนี้ฮะ แป๊บแป๊บแป๊บ เออ ไปโอเค ไกลเกินไป อืม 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 ขุด เฮ้ย นี่ ขุด ก็ของเดี๋ยวจะแค่นี้พอนะฮะ คราวนี้ก็จะสั้น สั้นมากๆ2-3 นาที3 นาที ก็สั้นเลย part นี้ วันนี้ผมขี้เกียจทำฮะ โคตรเลยฮะ โคตร part ขี้เกียจเลยฮะวันนี้ ทำวันนี้แต่โคตรขี้เกียจแต่ว่าคลิปหน้า จะทำเป็น 2.28.5 กัน ก็สวัสดีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เย้ ผมคลิปหน้าจะมาขยายต่อนะฮะ ก็ใหญ่พอแล้ว บ๊ายบาย